สวัสดีค่ะเนี่ยเบิงมันเป็นหญ้าของแมวนะ เขาพากันเล่น เขาสิกัดกินหากมันเป็นยายาของของมันเองนะ ต้นต้นหวานแมว แมวมันสิกัดกินกัดกินไปของมันหากมันนะมันสิเล่นเห็นบ่ มันเป็นยาของเขา เป็นยาของเขาแบบชนิดหนึ่ง ไปดึงมาให้เพิ่นกิน พากันเล่น หญ้าแมว มีความสุขเล่นนำกันเอ้ยเล่นนำกัน บ้านมาอยู่ได้มาอยู่แต่นำป้าวันเลย บ้านเขาอยู่ข้างโกดัง อ่ะลุยกันอ่ะลุย เออ เออคนบ่พอใจกันนะ อ้าวสู้กันสู้กันเออแน่นอนเลยอ้าวเอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาเอาอีกเลยลูกเออปั้มกันเลยเออแน่นอนนัก นักมวยเสียมเป็นโลกอ้าวอ้าวเพิ่นไม่พอใจกันแล้วอุ้ย อืมเพิ่นบ่พอใจกันอ้าวอ้าวอ้าวตบตบโอ้ยหงายท้องเลยเออ หงายท้องหงายไส้เลยเว้ยอืม เป็นไงอะทีเนี้ย ค่ะแป๊บนึงลูก หงายท้องหงายไส้เลยเออเออเออ เออ เอาเลยเออตีกันเลยตีกันเลย ไปไหนนั่นไปไหนนั่นอย่าไปเด้อรถสิส้นตายเด้ เห็นบ่รถแล่นแล่นไวเออแล่นปานว่าถนนโล่งบ่มีคนมีหยังแล่นโอ้ยเป็นตาย้านแรงพี่น้องเอ้ย ทางเรือนอยู่ใกล้ถนนนี่เสียวขนาดทั้งหมาทั้งแมวทั้งคนรถแล่น แล่นก็ขับไวพร้อมเป็นตาย้าน เสียวอยู่คือกันในแต่ละมื้อนี่ เออ เออ คักหลายเออสุดยอดเลย อ่ะ อย่าแล่นออกไปเด้อ รถหลายแฮงยามมื้อแลงมานี่ แตกสวดๆอยู่รถก็ได้ พู้นน่ะพู้นน่ะตีลังกาเวิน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  เพิ่นกินเพิ่นกินหากหวานเพิ่นแล้วแล้วเพิ่นก็มาพากันเล่น อืมน่ารักจังเลยเด็กๆเอ้ย เขาสั่งข้าวผัดพี่น้องเอ้ยคันบ่จบคลิปก็คือสิไปบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย สิเอามันจนจบคลิปพู้นละ เอาโบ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 ลูกโบโบมานี่เร็วโบโบ แหลมแหลมมานี่เลยแหลมเลยเร็วเร็วแหลมเร็วเร็ว เร็ว แป๊บหนึ่งนะแหลม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะแหลมเอ้ยสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าวันด้วยนะคะบ๊ายบาย